สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนฮะมาบูชาและกราบไหว้พระแม่โพสพนะครับซึ่งเป็นตัวแทนแห่งเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่ท้องทุ่งนานะครับหลังจากที่ช่วงเช้าผมได้ไปทำบุญในวันออกพรรษาเรียบร้อยครับก็มาทำบุญต่อครับโดยการวันนี้ก็มาสักการะบูชานะครับกับพระแม่ โพสพนะครับซึ่งเราได้ข้าวได้พืชผลทางการเกษตรมาก็ด้วยท่านนะครับก็เลยวันนี้มาตอบแทนท่านโดยการที่นำเอาเนี่ยฮะเป็น ผลไม้นะครับมาบูชานะครับซึ่งณวันนี้นะครับผมเองก็เป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่นะครับก็คือพยายามจะสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆที่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายรุ่นเก่าๆเขาทำมาครับอันไหนดีแล้วก็ทำต่อนะครับสำหรับผมครับก็เราเป็นคนรุ่นใหม่และยุคใหม่นะครับการทำเกษตรผมก็เลยจะต้องมีการดัดแปลงครับจากสมัยก่อนนะครับ ในภาชนะที่จะใส่ในส่วนของผลไม้เขาจะใช้เป็นฉลอมหรือก็เป็นตะกร้าสานเล็กๆที่จะใส่ได้นะครับแล้วก็จะมีธงครับแต่ณสมัยนี้พศนี้ครับมันก็เลยมีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ใส่เป็นถุงพลาสติกครับเป็นพลาสติกใส่นะครับธงก็เป็นธงชาติครับให้รู้ว่านี่คือประเทศไทยนะครับ ผลไม้ที่ผมใช้นะครับวันนี้ผมใช้เป็นกล้วยไข่ แอปเปิ้ลฝรั่งส้ม กล้วยหอมแล้วก็กระยาสารทนะครับ จากนั้นครับก็จะต้องมีในส่วนของ น้ำครับ ซึ่งผมก็จะใช้เป็นน้ำดื่มครับยี่ห้อไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วก็ตามด้วยธูปนะครับธูปที่ใช้ครับก็คือใช้39ดอกนะครับ เดี๋ยวจะใช้ในการจุดบูชานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มก่อนดีกว่าครับวันนี้ก็ ธูปจะค่อนข้างใหญ่นะครับก็เลยจะต้องมีการ จุดโดยใช้นะฮะ ที่จุดเตาแก๊สเลยครับเพราะไม่นั้นมันจุดไม่ได้ครับเพราะลมมีลมด้วยครับ เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ท้องทุ่งนานะครับ อันไหนที่มันเป็นสิ่งดีๆผมก็พยายามจะสืบสานมันไว้นะครับ รุ่นพ่อรุ่นแม่เราทำไว้สิ่งไหนดีเราก็จดจำครับแล้วก็ทำตามครับ ไม่ได้เสียหายนะครับ ผมอาจจะทำไม่เหมือนกับ หลายๆคนหรือหลายๆท่านนะที่เคยทำอยู่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าผม ปรับปรุงการทำการเกษตรในแบบสไตล์ตัวเองนะครับบางครั้งก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็ยัง อนุรักษ์นะครับผมอาจจะเป็นคนที่คิดต่างจากคนอื่นครับ แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ผมก็ยังทำเหมือนกับคนรุ่นเก่าๆก็คือ ประเพณีหรือวัฒนธรรมเก่าๆที่ดีๆที่เราจดจำได้ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับเราก็พยายามทำตามนะครับในสิ่งนั้นครับ ธูปที่ใช้ก็39ดอกนะครับ ซึ่งถือว่าตอนที่ผมจับธูปมาครับผมจับมาแบบไม่ได้นับนะครับคือกำมาแล้วก็มานับทีหลังก็สรุปว่าครบ39ดอกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวพอดีครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีด้วยครับเพราะถือว่าเป็นวันออกพรรษานะครับ ซึ่งช่วงเช้าทำบุญออกพรรษาเสร็จก็ช่วงสายก็มาถวายพวกผลไม้นะครับแล้วก็กราบไหว้ ขอบคุณกับ พระแม่โพสพนะครับที่ช่วยให้เรามีกินมีอยู่มีรายได้มีอาชีพมีผลผลิตได้ใช้ได้กินได้ขายนะครับ นะครับ ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องมีโพยนะครับเพราะเนื่องจากว่า ปีหนึ่งผมจะทำอยู่ครั้งเดียวหรือบางปีทำได้ครั้งเดียวบางปีทำได้2ครั้งบางปีทำได้3ครั้งครับเดี๋ยวผมจะขอทำการบูชานะครับผมก็จะมีโพยนะครับ ตั้งนะโมสาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โพสวโลชนัง อุตตมะลาภัง ไมหัง สัพพสิทธิตัง โหตุข้าแต่พระแม่โพสพ ผู้เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์วันนี้ลูกถือว่าเป็นเกษตรกรเต็มขั้นวันนี้ลูกได้มากราบไหว้บูชา ต่อองค์พระแม่โพสพ ขอให้พระแม่โพสพจงรับซึ่งเครื่องสักการะบูชาที่ลูกได้นำมาถวายในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ขนมหวานและน้ำ ขอพระแม่โพสพจงรับและซึ่งประทานผลผลิตในนาข้าวแปลงนี้หรือพืชผลทางการเกษตรให้อุดมสมบูรณ์ รวมถึงน้ำท่าก็อย่าให้ท่วมขังจนทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายด้วยเถิด นะครับเสร็จแล้วครับก็ทำการปักธูปครับ ซึ่งของผมมี2แปลงนะครับก็ต้องทำ2จุดครับแต่ทำการกราบไหว้ที่แปลงเดียวครับแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงใหญ่ที่อยู่กลางแจ้งนะครับ จากนั้นครับก็ ทำการมัดครับก็เป็นธงนะครับแล้วก็ ผลไม้ฮะที่เราได้ทำการจัดไว้นะครับ รูปร่างหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกับสมัย อดีตหรือตามพื้นที่ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือผม เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับ จากนั้นครับเปิดฝาครับ แล้วก็เอาหลอด ถวายครับ ก็เสร็จนะครับกับพิธีการขอขมากับพระแม่โพสพที่ผมได้ทำในวันนี้ครับก็คืออาจจะเป็นพิธีกรรมที่อาจจะต่างกับหลายๆพื้นที่อีกหลายๆคนนะครับเพราะเนื่องจากว่าถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ที่อาจจะฉีกหรือแหวกแนวกับคนอื่นก็ตามครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังคงอนุรักษ์ก็คือประเพณีวัฒนธรรมดีๆครับที่เราเห็นตั้งแต่เด็กจนโตมาเราเห็นว่ามันดีแล้วก็ทำตามครับแต่อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ ทำแค่นั้นเองครับหรือวิธีการแค่นั้นเองครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับหรือคอนเทนต์นี้ครับก็ยังไงฝากกดติดตามกับทางช่องสตูดิโอพอเพียงครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้กำลังใจครับก็สามารถกดไลค์ครับ แล้วก็กดแชร์บอกต่อครับ แต่อีกหนึ่งกำลังใจฮะที่อยากจะให้เพื่อนๆช่วยสละเวลาสักนิดครับก็คือ ช่วยกรุณาดูโฆษณาสักนิดครับที่มันขึ้นมาแปะหัวคลิปท้ายคลิปกลางคลิปหรืออะไรก็ตามครับในคลิปคลิปหนึ่งนะฮะนั่นคือรายได้ที่จะกลับเข้ามาในส่วนของผู้ที่ทำช่องหรือคนที่ทำคลิปครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ดู ปิดผ่านไป ผลสุดท้ายครับคนที่จะได้ รายได้เข้ามาก็คือเป็นช่อง YouTube ครับจะไม่เกี่ยวกับคนที่เป็นเจ้าของช่องในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆเหมือนอย่างผมฮะจะไม่ได้อะไรเลยเราจะกลายเป็นคนที่ทำคอนเทนต์อย่างเดียวครับก็ยังไงวันนี้ผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ